ครับจากกรณีเมื่อช่วงกลางดึกของเมื่อคืนนี้นะครับ ได้เกิดเหตุการณ์ ที่เจ้าที่ตำรวจอาสาจำนวน3นายนะครับ ทำการตระเวนออกค้นหา ลูกสุนัข จำนวน7ตัวนะครับที่พลัดพรากจากแม่ของเขานะครับซึ่งแม่ของเขานั้นได้เกิดอุบัติเหตุถูกรถชนเมื่อช่วงเย็นของเมื่อวันที่9ที่ผ่านมานะครับบริเวณบนถนนสุขุมวิทช่วงบริเวณชุมชนบ้านหนองจับเต่านะครับตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับในเบื้องต้นทางเจ้าที่ตำรวจทั้ง3นายนั้นได้ตระเวนออกค้นหาลูกสุนัขทั้ง7ตัวจนพบนะครับ ก่อนที่จะนำไป เลี้ยงไว้ยังตู้ยาม แยกอัยการนะครับเพื่อรอให้ทาง สัตวแพทย์มารับตัวไป ให้ได้พบกับแม่ของเขาที่นอนรักษาตัวอยู่ยังโรงพยาบาลสัตว์แห่งหนึ่งนะครับอยู่ในชุมชนบ้านหนองจับเต่านะครับซึ่งในวันนี้ผมได้ติดตามความคืบหน้านะครับกรณีดังกล่าวนะครับภายหลังที่มีการช่วยเหลือลูกสุนัขทั้ง7ตัวไว้แล้วนั้นนะครับผมจะพาทุกท่านไปพบกับ หญิงสาวผู้ใจบุญนะครับซึ่งมีชื่อว่าคุณแอนนะครับ ซึ่งเขาเองนั้น ได้ช่วยเหลือสุนัขซึ่งเป็นแม่ของสุนัขทั้ง7ตัวเนี้ย ที่ถูกรถชนน่ะนำส่งรักษายังโรงพยาบาลสัตว์นะครับ และได้ชุบเลี้ยงยอมเสียค่ารักษาพยาบาลเพื่อดูแลสุนัขให้หายดีนะครับและเป็นผู้ที่ประสานทางเจ้าที่ตำรวจให้ติดตามค้นหาลูก สุนัขทั้ง7ตัว ที่มีการ หาในช่วงกลางดึกจนพบนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับผมกำลังจะเดินทางไปที่ยังโรงพยาบาลสัตว์แห่งนี้นะครับเพื่อที่จะพบกับคุณแอน ที่ได้ช่วยเหลือสุนัข เอาไว้นะครับและขณะนี้ลูกสุนัขทั้ง7ตัวก็ได้พบหน้าแม่เขาแล้วนะครับ แล้วก็ได้ดื่มนมได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับซึ่งขณะนี้ผมกำลัง ขับรถ พาทุกท่านไปพบกับ หญิงสาวผู้ใจบุญรายนี้นะครับ ครับในเวลานี้ผมก็ได้พาทุกท่านมาถึง โรงพยาบาลสัตว์ Animal Hospital แล้วนะครับ ซึ่งเป็น
คุณมาถึงแล้ว
จุดที่ สุนัขและลูกสุนัขได้อยู่กันณที่นี้นะครับ พี่แอนสวัสดีครับ ดีครับพี่ ครับแล้วหมาอยู่ไหนครับพี่ครับพาไปดูได้ไหมครับ ครับพี่ โทษนะครับ พี่แอนเป็นคนที่ช่วยหมาไว้เมื่อวานเหรอครับ
ใช่ค่ะ
พอดีผมตามมาตั้งแต่เมื่อวานครับเพิ่งได้เจอ
อ๋อเหรอ ใครให้เศษไป
พอดีผมตามมาจากทางเจ้าที่ตำรวจครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ได้ไปถ่ายภาพตอนที่ตำรวจอาสาช่วยไว้เมื่อคืน
อ๋อเหรอคะ
ครับ อ๋อ อยู่ไหนครับพี่
เอาน้องไปไหนพี่
อ๋อ
อ๋อซ่อนเขาซ่อน
ครับ
เพราะว่าเขากลัว พี่ต้องเข้ามา
ครับโอเค
ระวังนะคะแอนจะเขาจะผลักใช่ค่ะเขาจะพ่อแม่
ได้ไหมครับอ๋อมันต้อง อ๋อโทษนะ ครับพี่
ระวังเหยียบ
อ๋อ
ข้างใน กลัว
ครับ
เอ๋อันนี้เลย อันนี้
อ๋อนี่แม่มันเนาะ
นี่แม่ค่ะ
ครับ เอาออกมาเลยลูกมาเร็ว
มาลูกมา ลูกมา พี่มดมันมา
พี่แอนครับอันนี้ เป็นหมาที่พี่แอนช่วยไว้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
พี่แอนเล่าเหตุการณ์เมื่อวานให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อ เมื่อวานนี้แอนจะขับ
ครับ
เมื่อวานจะขับรถไปกราบหลวงน้านะคะที่วัดสามัคคีบรรพตก็เจอหมาถูกรถชน
ครับ
ค่ะก็เลยจอดรถ ขวางทางกลางถนนมันก็เลยไปอุ้มเขาไปไว้ข้างทาง
ครับ
ค่ะก็เลย พามาหาคุณหมอเมื่อวานนะคะ
อ๋อพี่แอนเจอหมาตัวนี้ถูกรถชน
ค่ะ
แล้วก็นำมารักษาที่นี่เหรอครับ
ใช่ค่ะเบื้องต้น
แล้วเบื้อง ต้นหมาเป็นไงบ้างครับพี่
ก็ตอนนี้ขาข้างซ้ายเขายกไม่ได้
ครับ
ก็วันนี้รู้สึกว่าประคองหัวขึ้นได้คุณหมอฉีดยาให้เบื้องต้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วเลยเบื้องต้นจากการรักษาพยาบาลใครเป็นคนดูแลพี่
ก็วันนี้แอนรู้จัก 10,000ค่ะ
พี่แอนเป็นคนดูแลเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณหมอค่ะ
อ่าครับ
คุณหมอท่านใจดีท่าน
เอาหมอสวัสดีครับ
ค่ะ
<laughs> พอดีผมเป็นผู้สื่อข่าวครับ
ก็พอดีคุณแอนเขาไปเจอมา
ครับ ครับ
เห็นรถซาเล้งชนมา
ครับ
อยู่วิ่งอยู่แถวถนนนั่นแหละมันก็นอนอยู่ก็เลยพามาที่นี่
ครับ เบื้องต้นหมาเป็นอายุประมาณเท่าไหร่อะครับหมอ
น่าประมาณ4-5 ปีนี่แหละ
แล้วเขาได้รับบาดเจ็บยังไงบ้างครับ
ก็คือขาหลังไม่มีแรงขาหลังเดินไม่ได้
หักไหมครับ
ตรวจสอบเบื้องต้นมันน่าจะมีปัญหาเรื่องสันหลัง
ครับ
เดี๋ยวตัวนี้รอให้เขาโอเคก่อนแล้วหมอก็จะได้เอ็กซเรย์
อืม
แล้วก็ตรวจเลือดเขา
แล้วเขาจะมีโอกาสกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมครับ
ต้องดูก่อนเพราะว่าขาหลังมันอ่อนแรงไปเลย
ครับ
ดูสันหลังมันเคลื่อนมาอย่างเงี้ย
ครับอืม
ต้องเอ็กซเรย์ดู
ครับ
แล้วก็ตรวจ ระบบประสาทเบื้องต้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีขาหลัง
ครับ
มีเจ็บนิดๆมีเจ็บนิดๆก็แสดงว่าสันหลังมันยังไม่ขาดออกจากกัน
อืมครับ ครับ
ประมาณนั้นก็ยังพอได้อยู่
ครับ ครับ
นะเขามี
แล้วอย่างนี้ลูกที่นำมาเนี่ยยังต้องกินนมแม่ไหมครับ
ตอนนี้เขากินนมอยู่
อ๋อกินนมอยู่นะ
ตอนนี้ก็ให้เขาดูแลลูกก่อน
ครับ
ถ้านั่นแล้วก็จะแยกแม่แยกลูกออกมา
อืมครับ
หาบ้านให้ ลูกน่ารักครับ
ตกใจ
<laughs> น่ารักฮะ กี่ตัวพี่แอนอยู่ไหนหมดแล้วครับ
7 ตัวค่ะ
เจ็ดตัว
อยู่นั้นหมดเลย
ค่ะ ตอนนี้มีปลอกคอแล้วไม่เป็นหมาเร่ร่อนแล้ว
ครับ
อยู่กับคุณหมอ
อืม
อายุประมาณเท่าไหร่เนี่ยครับเนี่ย
4-5 ปีนี่แหละ
ยกคอได้แล้ววันนี้
อืม
ครับ
ครับ
หายแล้ว
อืม
ขาก็กระดิกได้แล้ว คงรู้นะว่าแม่เขาเจ็บแล้วครับคุณหมอ
มาแล้วอืม
ครับอืม
โอ้ยเขาคงรู้คิดว่าเขาคงรู้อยู่
ครับ
ว่าแม่เขาเจ็บ ดิกหางแล้ว ใช่แม่ตัวเองหรือเปล่า
<laughs>
ค่ะดิกหาง
อยู่กับแม่แล้วเนาะ
ค่ะ เมื่อเช้าลงมาเขาก็วิ่งมาหาแม่เขาอยู่แต่เขาก็กลัว
ครับ
เพราะว่าได้ยินเสียงหมาตัวอื่นนะคะหมาเด็กเขากลัว
อืม คุณหมอครับในด้านคุณหมอเองที่รับไม้ต่อจากพี่แอนแล้วเนี่ย ก็จะต้องดูแลสุนัขตัวนี้ไปตลอดเลยเหรอครับ
สุนัขตัวนี้ก็จะ ดูแลแล้วก็ ถ้าเขายังเดินไม่ได้ก็ต้องผ่าตัดสันหลังนะครับ
ครับ
พอผ่าตัดสันหลังเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะ ทำหมันทำวัคซีนให้
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็จะหาบ้านให้หาสถานที่พักพิงให้
ครับ มีใครมีอยากอะไรจะฝากบอกกับคนที่เขารักหมาไหมครับเผื่อเขาจะสนใจครับคุณหมอ
ก็เจอนะครับก็คือถ้า มีคนสนใจที่จะรับเลี้ยง
ครับ
ลูกหมาของแม่หมาตัวนี้นะครับตอนนี้มี7
ครับ
ตัว
ครับ
อายุก็สักประมาณ เดือนได้แล้ว
ครับ
เดือนได้แล้วน่าจะอีกสัก2 อาทิตย์ก็จะทำวัคซีน
ครับ
ให้แล้วก็สามารถรับไป เลี้ยงดูได้ครับ
อ๋อครับ ลูกหมานี่สุขภาพแข็งแรงทุกตัวเลยอะครับ
ดูแลวโอเคนะดูแลวโอเค
ครับ
ครับ
อืมครับ
เขาเลี้ยงลูกได้ดีเนาะคุณหมอเนาะ
ใช่อ้วน
อ้วนๆ <laughs> ลูกอ้วนแม่พร้อมผอม
ครับ
ตัวนี้หน่อยแอนกลัวหมาใหญ่
อืม
ครับ
เราต้องหลอกให้ออกมาก่อน
เอาลูกปลาไปกินลูกปลากินขนมปลาลูกปลา
เร็ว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 แอนกินข้าวลูก
เอาลูกปลาเร็วๆลูกปลา
แอนกินนมไหมลูก มาละตัวยุ่งมาละตื่นละ ทำอะไรกันนะแถวเนี้ย ตกใจตกใจ เป็นเริ่ม ตัวใหญ่ แต่อยากกินด้วยนะคุณหมอถอนหายใจใหญ่เลย
โอเค